สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่องมิ้นท์Boonnisa เองค่ะอีกแล้วนะคะ เปิดมาแบบนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่ามากับเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ วันนี้ก็มากับเรื่องเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนนะคะ แต่ซึ่งทุกคนจะงงว่าทำไมวันนี้มิ้นยังไม่อยู่ใน เด็กการ์ตูนที่เราจะอ่านกันใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะทุกคน มินลืมนะคะว่ามินอ่านตอนที่เท่าไหร่แล้วแล้วมินจะเข้าไปดูนะคะว่ามินอ่านถึงตอนที่เท่าไหร่แล้วนะคะแล้วโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันก็ตอนที่เข้าไปดูนะคะมินอาจจะเกิดเรื่องบ้าบอคอแตกกันนะคะ เพราะว่า มินก็ดูช่องพี่คนอื่นอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาที่พักแล้วเป็นเวลา1 ทุ่มแล้วแบบ มินพักนะคะเพื่อแป๊บนึงนะทุกคน มินก็ดูพี่ลำตัน ยุงมันเยอะจังเลยนะครับผม ยุงมันเยอะจังเลยนะครับเนี่ย ครั้งนี้นะคะ มินขอเปลี่ยนเป็น มินเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์ใหม่ เก๋กูดเก่า ถึงแม้รอบนี้จะไม่มีน้องซีนนะคะ แต่ไม่เป็นไรเก๋กูดแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามินอ่านตอนที่เท่าไหร่แล้ว อ่านตอนที่18แล้วค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปพบกับเรื่องเมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนตอนที่19นะคะ ก็ข้อแรกเลย ต้องกดเข้าก่อน กดก่อนเนี่ยกดบอติดเดี๋ยวจ้า
ถ้ามึงจะอยู่ที่นี่มึงต้องช่วยทำงานนะพอไม่ทำงานเสร็จปุ๊บ
นี่เมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วน
มีวิธีสองทางให้เลือกมึงจะปรับตัวเองใหม่
ฮะวันนี้เปิดคลิปมาแปลก
กับ มึงจะไปนี่คือสองทางของไอ้จ๊อบ
แปลกใช่ย่อย แปลกมาก
พอมาอีกคนนึงไอ้นัทไปก่อนย่าผมไม่มีคนอยู่ด้วยผมจะขอไปดูแล
Talk to say
ย่าเวลาไปถ้าจะไปนัดไปได้เลยไปดูแลย่าไปเลย
I'm done now.
ลูกเดี๋ยวเงินเดือนพี่จะโอนให้พี่ยังบอกเลยด้วย
I want you like before now.
ซ้ำ
I could
ยังบอกนะครับว่าถ้าเกิดอะไรลงตัวถ้าอยากจะมาทำงานกับพี่กลับมาพี่ต้อนรับเหมือนเดิมแต่พอมาอยู่ในคลิปไอ้เยี่ยมมันบอกว่าอะไรบอกว่ามีปัญหากับกูมันมีปัญหาอะไร
อยู่ไหนตอนที่ 18 นี่ตอนที่ 19นะคะทุกคน เราจะมาอ่านตอนที่ 19โอเคค่ะรอก่อนนะคะ ตอนนี้เน็ตกากมากเลยนะคะ
มันขอกูไปดูแลย่าแล้วกูก็ให้มันไปแล้วเงินเดือนมันก็รับเองกูไม่เคยถามเงินเดือนใครด้วยกูมีสลิปเงินเดือนกูมียอดเงินโอนด้วยแล้วทำไมมันถึงบอกว่า
เน็ตเรากากหรือเน็ตเขากากคะ โอเคค่ะ เหลือเชื่อ คิดถูกจริงๆที่ออกมาอาบน้ำตอนนี้
มันมีปัญหากับกูมันมีปัญหาอะไรกับกูกูอยากรู้ไปเจอกันที่ศาลไอ้สองคนเนี้ยแล้วพอมาคนที่สามขอพูดตรงนี้เลยสาบานต่อหน้าฝนตกตอนเนี้ยฝนตกตอนเนี้ยแรงๆเนี่ยวัน้นั้นไปถ่ายคลิปงานวัด
ใช่เหลือเชื่อจริงๆ เอ๊ะ อาจารย์มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ โอ พอจะออกเสียงผู้ชายก็ออกผู้ชายเกินไปเลยแล้ว
ไปกันทุกคนตากล้องทีมงานไปกันหมดเลยไปกันทั้งหมด 4-5 คน
ไม่ต้องสนว่าฉันมาตอนไหน
ไม่เหลือใครอยู่ในฟาร์มเลยตอนนั้นยังไม่มีรปภตอนนั้นยังไม่มีกล้องวงจรปิดมาติดกล้องวงจรปิดหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นวัวหายค่อยล้อมคอกไปถ่ายคลิปงานวัดสาบานไปกันหมดไม่มีคนงานอยู่เลยตรงนี้ไม่มีคนงานอยู่แต่มีไอ้พัดอยู่คนเดียวเพราะมันเจ็บขา
นายแค่ตอบคำถาม ที่ฉันจะถามตอนนี้ก็พอ <sighs> ไม่สิ ใช้คำว่านายคงไม่เหมาะสม เธอน่ะ เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ขาแตกให้ไปกวาดบ่อน้ำทีนี้เนี่ยใส่น้ำเยอะบ่อน้ำมันก็เลย
ทำไมมันต้องเปิดตอนที่จะ ไม่เข้าใจเลย
พัง ทับขา
อย่าเอี้ยแล้ว
มึงเชื่อไหมด้วยความที่กูเป็นห่วงคนที่มาทำงานกับกูรีบวิ่งมาเอารถจะเอารถ
เอี้ยของจริง ทำไงดี
BM 3กูเนี่ยทะเบียนตองหนึ่งเพื่อที่จะเอารถคันนี้ไปรับมันไปโรงพยาบาลกูรีบจนรถท้ายรถกูไปชนเสาไฟนี่คือความรีบของกูดูสิว่าความห่วงใยของกูนั้นมันขนาดไหนว่าที่ไปถ่ายคลิปเนี่ยผมไม่ไปครับ
ว่าแต่ ทำไม ออทับ ถึงรู้ล่ะ หรือเขาแค่หยอกเล่น ถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวน ก็ขอโทษด้วยนะครับ พ่อหนูเปิดดูค่ะ
เสร็จแล้วทีนี้ปุ๊บผมขอเฝ้าบ้านครับถามโอเคเฝ้าบ้าน
แม่คะช่วยด้วยค่ะ
และวันนั้นเมื่อวานก่อนเขาซื้อวัว
หรือเขาแค่หยอกเล่น
โอนเงินเข้าบัญชี 400,000 กว่าบาท 420,000 ก็เลยให้โอนเงินเข้าบัญชีเจ้าพัดนี่ครับ
ยังไงก็แล้วแต่ <laughs> จะร้องไห้ทำไมเขาไม่ได้ร้องไห้แก
มันบอกว่ามันเจ็บขามันเจ็บขาจริงไม้เท้าค้ำยันมันยังอยู่นะฮะ
ร้องไห้ทำไม ต้องกบเกลื่อน แบบหมีพูดอะไรเหรอครับ
เสร็จแล้วทีนี้ เงินเข้าบัญชีไปเอามาใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างครับโอนจ่ายชำระค่า
อาจารย์ ผมอาจจะ หล่อเท่ขนาดนี้จะเป็นผู้หญิงได้ไง
ความก่อสร้างหลายๆอย่างและเหลือ
เรียนแบบมาจากนายคนหนึ่งใน EP
100,000 บาททิ้งไว้ตรงหัวเตียงเอาไว้ในเก้หัวเตียง 100,000บาทเพื่อที่จะเอาขุดทุเรียนอยู่ในฟาร์มด้วยความที่กระเป๋าเนี่ยกระเป๋าถือเนี่ยมันไม่มีคนถือเพราะเจ้าพัดมันไม่ไปด้วย
05 EP 5นั่นแหละค่ะ นิ่งๆจริงจัง ฮึบ อย่าทำหน้าจริงจังแบบนั้นสิครับ
เราก็เลยคิดว่าเอาเงินแค่ไปหลักพัน
ไม่สมกับเป็นอาจารย์เลยนะครับ
ถ้าเอาเงินแสนปึ้งนั้นไป
<laughs> ไม่คิดเลยว่าอาจารย์จะมีอารมณ์ขันกับเขาด้วย
แล้วเราถ่ายคลิปด้วยใครจะดูแลเราทุกคนถ่ายคลิปทุกคน
ผิดคาดนะคะเนี่ย
คือ location ไว้ไม่มีคนดูแลแน่ๆด้วยความที่ไว้ใจมัน
หนวกหูรำคาญ คิดว่าฉันโง่เหรอ ดูยังไงแกก็แกล้งทำ
ก็เลยทิ้งเงินไว้ในหัวเตียง
ดูยังไงก็แกล้งทำชัดๆอีกอย่างนะ
ก่อนหน้ายังไม่พอนะครับขอเล่าเท้าความถึงข้างหน้าอีกครับอันนี้
เมื่อกี้ฉันก็เห็นว่า
ไอโฟน
นายใช้ของผู้หญิง
12 ลุงซื้อให้เดี๋ยวผมไปผ่อนเอาถ้างั้นกูหักเงินเดือน 5,000นะ
เลิกกบเกินสักที
มันซื้อให้ iPhone 30,000 กว่าบาทผ่อนกู2
<laughs> โอ้ครู
เดือน 10,000
คุณเหนื่อยมากไหมคะ
ยังมีหน้ามาบอกกูว่าก็เอาเงิน 10,000 บาทที่ผ่อนไปอ่ะ
ผมปิดตุ๊ด
โอนคืนมันไปดิเดี๋ยวมันบอกจะโอนมาเอาโทรศัพท์ส่งมาให้
นายนี่มัน เป็นเราเราก็โมโหนะ
มึงบ้าหรือเปล่าใครเขาทำกัน
คือพูดไปขนาดนั้นยังไม่ฟังกันอีกหรือ
รถมึงซื้อแล้วเขายึดไปแล้วเขาจะเอาเงินคืนมึงไหมเดี๋ยวหมอ
พูดไปเต็มเลยนั้นนะ ฟังกันบ้างก็ได้นะ
20,000 บาทโทรศัพท์ที่เอาไปกูยังไม่ได้คืนและทีนี้ปุ๊บวันไป ก็คือ
โอเค บอกแล้วไง
ไป เรียบร้อยเสร็จแล้วมันออกจากนี่ประมาณ 2 ทุ่มกว่า
ให้เลิกแก้ตัวสักที ผมไม่ได้แก้ตัวนะครับ
ออกเนี่ยตอนกลางคืนโทรเรียกแท็กซี่มารับถึงยังไงอ่ะเขาเล่าให้มึงฟัง
อาจารย์ต่างหากที่กล่าวหาผมหลักฐานก็ไม่มี ตอนนี้ผมเรียนโรงเรียนชายล้วนนะ จะเป็นผู้หญิงได้ยังไง ผู้หญิงปลอมตัวเป็นชาย ผู้หญิงปลอมตัวเป็นชาย มันมีแต่ในซีรีส์เท่านั้นแหละ อ้าว เยสโดปลอมเสียงผิด ผู้หญิงปลอมตัวเป็นผู้ชายมันมีแต่ในซีรีส์เท่านั้นนะครับ
แล้วทีนี้ทำไมในคลิปบอกว่าไปหาคนที่รู้จัก
นี่นาย
และคนคนนี้ก็เล่ามาว่า
นาย
เดี๋ยวมีในคลิปเดี๋ยวจะเอาลงให้ดูนะฮะใครที่มาทำงานกับลุงโทนี่ก็จะเจอแบบนี้ทุกคน
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ นี่นายลองให้ฉันเล่า จริงๆใช่ไหม
ไม่ใช่พูดเองเดี๋ยวเอาคลิปลงให้ดู
ว่าฉันเห็นอะไรบ้าง
นะครับ
เอ๊ะ
เสร็จแล้วทีนี้ปุ๊บออกไปตอนประมาณ2
อะไรครับ
ทุ่มกว่าๆครับตอนกลางคืนซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็คุยกันปกติครับ
ไม่อยากจะเล่า คืองี้นะ ฉันย้อนกลับไปดูเพราะได้ยินเสียงน้ำ บวกกับเห็นแสงไฟฉาย
ถ้ามึงบริสุทธิ์ใจจริงๆมึงทำไมไม่ออกไปตอนประมา
โอ้ยยุงกัดค่ะทุกคน ขโมยเหรอวะ ตอนแรกคิดว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆพอล่าสุดที่ฉันมาเช็คไฟในห้องน้ำมันก็เปิดได้ปกติ ในเวลาแบบนี้คงไม่มีใครปิดไฟอาบน้ำแล้วเปิดไฟฉายหรอก พอเข้าไปก็เจอนายอยู่ นายกำลังอาบน้ำอยู่ ฮะเห็นทั้งหมดว่านาย แบบมีหน้าอก แต่ผู้ชายก็มีหน้าอกได้นะครับ เรื่องนี้มันปกติครับผมเล่นกล้ามอยู่ อีกอย่างอาจารย์อาจจะตาฝาดก็ได้เพราะมันมืดด้วย ก็นายไม่มีแบบที่ผู้ชายเขามีกันอะไรล่ะครับ หนูเห็นจะถามอีกแล้วครับ <laughs> ไม่อยากอ่านต่อไปเลย
ที่จะ โทรมาหากู
อย่าให้ฉันพูดได้ไหม ว่าท่อนล่างของนายไม่มี
อนาคตข้างหน้าถ้าเกิดมึงอยากมาทำ
ใครที่เป็นผู้ชายน่าจะเข้าใจนะคะ เพราะเราเป็นคนใสๆเราไม่รู้อะไรทั้งนั้น มันจะไม่ใสก็ตอนนี้แหละ ไม่ได้ตั้งใจดู หรอกนะ แต่นายไม่ระวังตัวเล่มเปลือยหมดแบบนั้น ทั้งที่เป็นห้องอาบน้ำรวมแท้ๆ แต่ถ้านายยังคิดจะแก้ตัวกลับก็แสดงให้ดูสิ ว่านายเป็นผู้ชายจริงๆ
เอาเฟซไหนส่องก็ได้หลักฐานการ
โอ้ยสงสารเลย
ถอนเงินมีทุกบาททุกสตางค์
ทำได้ไหมล่ะ
หลักฐานการจ่ายเงินเดือน
แสดงให้ดูไม่ได้หรอครับ
หลักฐานทุกอย่างครับ
ถ้าทำแบบนั้นอาจารย์จะต้องรู้แน่ๆ ถ้าไม่ทำแบบนี้มันดูเหมือนคนโรคจิตมากกว่าวะมันไม่ได้ดูแบบ หวานแหววอะ เอ๊ะหรือเป็นเพราะฉันที่คิดคนเดียวว่ามันเป็นโรคจิต เนี่ยดูดิดูหน้าดิ
และกูถาม
ฮึ
ไม่เคยตอบความจริง
ใครคิดยังไงก็คอมเมนต์กันด้วยนะคะว่าหน้ามันโรคจิตหรือว่าหน้าไม่โรคจิตนะคะ คิดกันคอมเมนต์กันมานะคะ มินคิดว่ามันโรคจิตมาก
มึงพูดออกมาได้ยังไง
ว่าผมเป็นผู้หญิงจริงๆอ่ะที่อาจารย์บอก เปลี่ยนที่คุยกันดีกว่า ห้องปกครองแบบนี้นี่เอง แสดงว่าเธอก็ต้องปลอม ก็อยู่บ้านก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะทุกคน เพราะความจำเป็นทางบ้านสินะ เครียด ครับ ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีอะไรแบบนี้บนโลก โอ้สวรรค์โปรดคุณพ่อได้เบาเสียงลงแล้วอู้สวรรค์มาโปรด ฉันก็เคยดูหนังพวกนี้นะ แล้วก็ด่าพระเอกว่าทำไมมันโง่ดูไม่ออก หนูตะลึงกว่าที่ออดูหนังแนวนั้นด้วย เอ๊ะ หนูไม่ได้ตะลึงคนเดียวจ้า ดิฉันก็ตะลึงด้วยจ้า แต่พอมาเจอกับตัวเข้า พอมาเจอกับตัวก็เข้าใจไม่มีใครคิดหรอกว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้จริงๆ ฮะ ฮะ เข้าใจค่ะ แล้วเธอใช้ชีวิตแบบนี้มานานแค่ไหน ก็ตั้งแต่อนุบาลเลยค่ะมั้งคะ ไม่อึดอัดบ้างเหรอ นิดหน่อยค่ะ ทำไมผมพูดเสียงผู้หญิงฉันนี่ทำไม่เป็นผู้หญิงเลยแต่มันพูดเรื่องผู้ชายนี่ฉันถนัดจังเลยเนี่ยเสียงผู้ชายเนี่ย เลยคลายความอึดอัดคลายความอึดอัดไปได้บ้าง ถึงจะเล็กน้อย แต่ก็ยังดีที่ได้ทำตัวเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ ได้ยินเสียงดังไปไม่ต้องตกใจนะคะตบยุง ถ้าปีไหนไม่ไปหนูก็จะป่วยแบบไม่มีสาเหตุ เอ๊ะคำท่อนค่ะ ขอโทษค่ะ แต่ทุกๆปีในวันเพ็ญเดือน12ก็ต้องไปเซ่นไหว้เจ้าแม่เพื่อให้เคารพบูชาค่ะ ถ้าปีไหนไม่ไปหนูก็จะป่วยแบบไม่มีสาเหตุ คุณตาผู้ใหญ่ป้าบอกว่ามันคืออิทธิฤทธิ์ของเจ้าแม่ ใครที่เคยบนกับเจ้าแม่ไว้ต้องมาเซ่นไหว้วันนี้ไม่งั้นเกิดเรื่องไม่ดี ไม่ใช่ว่าจะลบหลู่หรอกนะแต่คนเราก็มีโอกาสเป็นไข้ได้ไม่ใช่หรอวะ แอะตื้อตึงคิดเหมือนกันครับ อีกอย่างเจ้าแม่นั่นไม่รู้ว่ายายนี่เป็นผู้หญิงเหรอ ถึงได้ไม่เกิดความโชคร้ายกับยายนี่กว่าเดิม หรือว่าเป็นเจ้าแม่ซื่อบื้อติ้งดึงคิดเหมือนกันครับมีแต่เรื่องชวนสงสัยทั้งนั้นจริงๆหนูก็ ไม่ค่อยเชื่อหรอกนะคะ แต่ที่ทำทั้งหมดเพื่อให้พ่อแม่สบายใจค่ะ เฮ้อนี่คิดยิ่งไม่เข้าใจ เอาเป็นว่าฉันรู้แล้วว่าเธอมีความจำเป็น แล้วพ่อแม่เธอก็รู้เห็นเป็นใจกับเรื่องนี้ แต่ฉันจะถามอีกข้อ อะไรหรอคะ เธอบอกเองใช่ไหมว่า ถ้าเข้าเรียน ที่โรงเรียนไหนมีครูบางส่วนที่คอยช่วยเหลือเธอ และทำไมวันนี้ถึงไม่มีครูที่ว่านั่นเลย แล้วเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ โอสัน ถ้าทางแบบนั้นแสดงว่าที่เธอย้ายมาที่นี่คือไม่มีใครรู้เรื่องเลยสินะ ใช่ค่ะถูกต้อง แต่ใครจะกล้าพูดฟะ แต่ว่า เล่ามาให้หมด ว่าเกิดอะไรขึ้น ยังไงก็ต้องเล่าคือว่า เข้าใจละ เธอก็เลยต้องมาเรียนที่นี่สินะ ค่ะ แต่หนูก็ไม่ได้บอกทางวีรวัฒน์ว่าหนูเป็นผู้หญิงนะคะ ฝึบไม่ตลกเลยนะ เธอคิดว่าจะจัดเรื่องนี้ จะจัดการเรื่องนี้ได้ด้วยตัวคนเดียวหรือไง นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ทำอะไรทำไมไม่ปรึกษาผู้ใหญ่ก่อน ให้ตายเถอะ แค่เรื่องเจ้าแม่น่าก็ไร้สาระพอแล้ว ยังจะมาเรื่องนี้อีก ยังไงก็แล้วแต่ ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับไอ้หนวด บอกทุกคน ไอ้หนวดใครอะ ไอ้หนวดคือใครอะ เราไปยังไม่เห็นเว้ย ไอ้หนวดผอ.เหรอ เราไม่อยู่เยอะอยู่เมื่อไหร่โตยังไม่เจอไอ้หนวดเยอะ หรือว่าไอ้หนวดคือคนที่เราไม่คาดคิด ใครรู้ก็คอมเมนต์นะคะขนาดมิ้นเป็นคนอ่านเองมิ้นยังไม่รู้เลย คุณดู ถ้ากูจะรู้กับมึงไหมล่ะ ฉันไม่ยอมให้เด็กผู้หญิง อยู่ในโรงเรียนชายล้วนแบบนี้หรอก อย่านะคะอาจารย์ ถ้าทำแบบนั้นพ่อกับแม่หนูต้องเดือดร้อนแน่ๆขอร้องนะคะถึงเธอจะขอร้องฉันก็ไม่ หนูขอร้อง ขอร้องนะคะ กินน้ำลายแบบ เด็กเรียน เธอน่ะอย่าทำให้ฉันลำบากใจสิหนูขอโทษค่ะแต่ หนูไม่อยากให้พ่อแม่ต้องเดือดร้อนเพราะหนูอาจารย์อย่าบอกเรื่องนี้กับใครเลยนะคะหนูขอร้อง โถ่เว้ยน่ารำคาญจริงเธอนะคนของตัวเองกับคนอื่นนะ เข้าใจแล้วฉันจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครมีความหวัง แต่มีเงื่อนไขเธอต้องบอกเรื่องที่เธอมาเรียนที่นี่กับพ่อแม่เธอ และเคลียร์เรื่องทุกอย่างให้เรียบร้อยตกลงไหมสิ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะวะ แต่ถ้าหนูบอกพ่อแม่ก็ต้องไม่สนยังไงเธอก็ต้องให้พ่อแม่เธอรับรู้เรื่องนี้ไม่งั้นฉันก็จะบอก ทุกเรื่อง ทุกคนเรื่องนี้ เข้าใจค่ะหนูจะบอกแต่ขอเวลาหน่อยนะคะทำไมต้องขอเวลาคือหนู กลัว แล้วทำไมก่อนทำไม่คิดเล่า จะทำอะไรก็หัดคิดบ้างอย่าเด็กบ้ายังไงเธอก็ต้องบอกพ่อแม่ไม่งั้นเรื่องนี้ทุกคนรู้แน่ค่ะค่ะหนูจะรีบบอกกับพ่อแม่ค่ะ แล้วก็ตัวว่าอีแหงเก่งมาก อ๋อละ เก่งมากที่พยายามอดทนมาจนถึงตอนนี้เนี่ยครูเหมาะกับเป็นพ่อมากเลยนะเนี่ย ครูนี่เหมาะกับเป็นพ่อมากเลยนะครูรีบมีลูกนะหนูอยากเห็นหน้าตาลูกอะอยากรู้ว่าครูจะหลงลูกขนาดไหนเพราะดูจากคำพูดที่ครูพูดกับเธอนี่คือแบบ สื่อได้เลยว่ารักเด็ก ถึงแม้นิสัยครูจะ มากก็ตามแล้วนะ พยายามได้ดี
แค่พี่จอนนี่เอ่ยขอเนี่ยกูก็เชื่อแกแล้ว
ค่ะ อ่ะแย่ละยายปีศาจทักมาไลน์ค่ะ เธอก็ไปนอนได้แล้วไป พยายามงั้นพยายามได้ดีมากงั้นเหรอ อู้น้องร้องไห้เลยอ่ะ
พี่คือไอดอลของผม
แค่คำคำนี้ ทำไมถึงทำให้ใจได้คือทำไมถึงทำให้ดีใจได้ถึงขนาดนี้นะ
ที่กูให้อภัยมึงวันนี้
เหนื่อยจังแต่ก็รู้สึกโล่ง เป็นครั้งแรกเลย ที่มีคนมารู้ความลับของเรา เอ๊ะ ครั้งแรกเหรอจ๊ะแล้วที่ครูคนอื่นนี่คืออะไรครับ ยังหายใจอยู่เลยแฮะนี่ฉันไม่ได้ฝันถูกไหม ไอ้คีนแต่เร็วๆดีวะ อ้าวพวกนายจะไปไหนกันเหรอ อาบน้ำดิร้อนนอนไม่หลับเว้ยเลยนอนไม่หลับเลย ฉันด้วยแต่ไอหมอนี่ ตามฉันมาเพราะไม่กล้าไปคนเดียว เปล่านะเว้ย ว่าแต่แกเพิ่งไปอาบน้ำมาเหรอวะไอซิน เออ ถ้านายไปอาบกลับมาอย่าลืมปิดไฟด้วยล่ะ เดี๋ยวเอาทับบนโอเค ไอชินรอกูด้วย น่ารำคาญ ไม่คิดว่าไอชุนจะกลัวผีผิดคาดฮ่าช่างเถอะเราก็ ไปเข้าห้องนอนดีกว่า ไปไหนกันวะอาบน้ำพอทุกคนเริ่มตื่นกันพอร้อนแล้วแฮะนี่นะที่เราอะไปอาบน้ำก่อน แล้วพูด เลยปัวแล้ว แล้วทีนี้จะบอก กับพ่อแม่ยังไงดีล่ะ เฮ้เป็นไรหรือเปล่าทำไมตาแดงๆผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จสงสัยน้ำคงเข้าตามั้ง เพียงแค่ฝนตกลงที่นั่น ไม่ได้ลิขสิทธิ์ ถามจริงๆเป็นไร ฉันไม่ได้เป็นอะไรจริงๆแน่นะจริงๆนายเป็นอะไรของนายเนี่ย นี่ ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจอะไรเล่าให้ฉันฟังได้ตลอดนะ ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ นายไม่จำเป็นต้องเป็นฝ่ายให้อย่างเดียวก็ได้นะ อ่ะ ขอบใจนะแต่ตอนนี้ฉันไม่เป็นเฮ้ยไอ้เช่น อะไรตกใจหมด แกน่ะ แกลืมกกดาวไว้ในห้องน้ำ ชอบ อ้า เอ้ย แล้วจะตะโกนหาป้าได้เหรอแอก
คนรอบตัวพี่จอนนี่
เจ็บไปจ้ะลูก โอเคค่ะวันนี้ก็ขอลากันไปแค่นี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเดี๋ยวก่อนไป น้องซีลูกลืมอะไรไม่ลืมลืมกกน โอ้ สุดใจถูกใจมาก ความมาแต่กับอาจารย์ทับจนได้กราบขอบพระคุณที่ลงให้เปสองตอนค่ะรักเลยอาจารย์ทับหน้าโหดหมดคิตตี้ ได้คำเรียกอาจารย์ใหม่นะคะอาจารย์ทับหน้าโหดหมดคิตตี้เอ็นเน่โอเคค่ะวันนี้ขอลากันไปแค่นี้นะคะบ๊ายบาย เนี่ย